เอาเม็ดโฟมเกี่ยวแล้วเอาเหยื่ออะไรเกี่ยว
นี่ไงแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยคว่ำ ครับวันที่2ออกเรือแล้ว ตาดา
ไป
วันนี้พร้อมเต็มที่ หวังว่าจะมีปลาดีๆมาให้เราเล่น ต้องถามก่อนว่า3 ขวดนะคอก1ตัว
เดี๋ยวไปเบิกกันขวด
<laughs> นี่มีเพื่อนนักตกปลามาตกกันเต็มเลยครับวันนี้วัน ศึกษานะครับ หลังวันแม่วันหนึ่งเขาบอกว่าหมานทุกปีหลังวันแม่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมานจริงไหมอย่างที่เขาพูด
โอ้
พักกินข้าวเช้าครับแพร
ทำไมโอ้โหหมานแล้วเนี่ย
มุก
เจ็บเข้าด้วยเลย
ไปกินข้าวกินข้าว เรียบร้อยครับท่านผู้ชมหุ้ย หมอ พี่ทำ พี่ทำ
ไอ้ทำปลาติดไอ้ชิบหาย
จะมีสวิงไหมพี่ติ้ง
อันนี้ยกไม่ได้เลย ทำปลาติด ปลาติด นี่ เอาตัวนี้มา นี่ เออ ไม่รู้อะแต่ยกไม่ได้หรอกครับ พอครับ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่พัตเตอร์หมอสีใหญ่หมอสีใหญ่
เขาเรียกอะไร เรื่องอะไรตรงนี้
ไม่มีสวิง ตะกร้าเนี่ย มันน่าน่ะตะกร้าคน มาจะไปไม่เอามันรูเลย
ไม่จะกลับ
ไม่ใช่ตะกรับสีใหญ่สีใหญ่
อย่างนี้
ไอ้เหี้ย มันเลยทุก
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วพี่ทำ เย้
โอ้ย โลเลย
พี่
เขียวๆอยู่ อย่างใหญ่เป็นโลอะโลอะ
โอ้
โหอย่างใหญ่ ไส้เดือนแม่งตัวเล็กจัดเกี่ยวแม่ง5ตัว
ไส้เดือนตลาดเลย
เงินในตลาด
แต่ก่อนตัวสวยนะ
โอ้โห โอ้แต่ตัวเกี่ยวตัวเดียวก็ได้อะ ตัว
เดี๋ยวนี้แม่งโอ้โหไม่ไหวเลย
ทำไมจะรีบขาย
มันไม่พอขายว่ะ แกไม่ลงทุนตั้ง 5,000 แล้วเอาไส้เดือน
แรกๆอ่ะใครอ่อยใครตกก็บัตเตอร์บัตเตอร์
ทำไม
ตรงนี้เจอเนี่ยไม่เจอ มันฉลาด
มันบอกคุยเรียบร้อยแล้ว
ยี่แต่หลัง
เอาเม็ดผมเกี่ยวแล้วเอาเหยื่อเกี่ยว
นี่ไงแล้ว
โอ้โห
เปิดไว้ป่าวะ เตอร์
คันมันอ่อน
อุ้ยอย่าขาดนะมึงอย่าขาดนะมึง
เอาออกไปข้างนอกเลยพี่ชาย
ออกไม่ได้ดิ แต่ขาดอะดิ
เล็กไงดิป่าตัวยัง
ยังเลย
ทำไม่ใช่พัตเตอร์เว้ยครั้ง
ไอ้เหี้ยหมายแม่งเอาลังกูมาแม่งมาเอากลับ
เอามึงเอาปลาก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
เฮ้ยพัตเตอร์พัตเตอร์โอ้โหเพื่อนมันเพื่อนมัน
แล้วก็พี่ไอ้เพชร
เรียบร้อยคว่ำ
มึงไม่แก้หรือแก้เรือให้มันดี
ไอ้เหี้ยเอ็มเคกูล่ะ
มึงไม่แก้เรือให้มันดีล่ะ
เอ็มเคกูล่ะ
เร็วๆปลาก็จะแค่จะลุดไปแล้วโอ้โห
สวิงตกน้ำวะเนี่ย
มึงนี่มึงไม่ดูอะไรเลยมึง ให้มันดีดิ
มึงห้ามมึงนะ
ตัวไอ้คอมเฮียคือถ่ายทันด้วย โดน
คุยแล้วเข้าไปคอมเมนต์มั่ง
นี่นะครับ ไซส์ใหญ่กว่าเดิมอีก นี่ตัวแรกนี่ตัวที่สอง
มึงเอาให้กูทำไม
โอ้โหยักษ์ๆทั้งนั้นเลย
มีเสื้อผ้าใส่ไปแล้ว
ลองปอกกระทิง
มีพวก
ดูซ้ายก่อนดูซ้ายก่อนนี่ไส้เดือนไส้อิ๋ว
ดูไซส์อะไรมีพวก
นี่
ไส้เดือนไซอิ๋วครับไส้เดือนไซอิ๋วมีนานามาตกเพื่อนๆเต็มเลย
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
พื้นแล้วก็ปั่น ตีตกพื้นแล้วก็ปั่นครับ
ที่ตกพื้นแล้วก็ปั่นนะครับทุกคนดูผลงาน
อารมณ์เท็กซัสใช่ไหม
ก่อนผลงาน
อารมณ์คล้ายๆปั่นกระตุก
ร้อยเดี๋ยว
ครับผลงานโอ้โหไซยักษ์
ต้องใส่สองขยักด้วยนะครับต้องปล่อย
อะไรต่อ
เอาจริงอะ100 โลจริงอะ นี่
ใจเย็นใจเย็นสวิงก่อน
สงสัยไส้เดือนป้ามันไม่ดีอ่ะมันต้องไส้เดือนไส้อิ๋วเนี่ย
จะเดินมาไม่
ไส้เดือนไซอิ๋วอะ
ทำไมมันเล็กลง
ทำไมเล็กกว่าเพื่อนเลยอะ
ทำไมใส่มันเลย
พุงใหญ่ ต้องเข้าสูตร
เน้นใหญ่ไว้ก่อน
วางครับเช็คชื่อหน่อย
นี่เช็คชื่อแล้วเช็คชื่อแล้ว
เช็คชื่อหน่อย
โอ้โหนั่งเยอะอยู่ตั้งนานโอ้เดือนแต่ตัวเล็กจังล่ะ
เช็คชื่อเช็คชื่อ
เอาโดนเหมือนกันถือนี่โดน
โอ้จะจับคันตั้งหน่อย โอ้กินคู่กินคู่ครับ
เช็คชื่อหน่อย
ชื่อเหมือนกัน
แพป้าอาดครับผม
เช็คชื่อ
เดี๋ยวทิ้งตัวนู้นตัวนู้นโอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตัวนู้นขึ้นแล้วตัวนู้นขึ้นแล้ว
กินคู่ครับ
ในกำลัง
นี่ครับเสียซิ่งครับผมสอนเองครับ เจ้าของแพ ครับหมอบัตเตอร์นะครับผมแพป้าอาด
พัตเตอร์นะครับไม่ใช่ปลาคางครับมันขึ้นยากจังเลยครับ
เดินหนอนครับเดินหนอนตีตกพื้นแล้วก็ปั่นนะครับ
ตัวดีด้วยนะ
อยู่ในกำลังนี่
เนี่ยตัวนี้ดูดิ อุ้ย
ว้าว
เรียบร้อย
ใช้เหยื่ออะไรครับ
ไซอิ๋วครับไซอิ๋วไส้เดือนไซอิ๋วซิ่งครับ
เฮ้
แต่ถามคน
ครับ
ตายหาแล้วจำไม่ได้แล้วของใครเป็นของใครเนี่ย
เลย
ของพี่เขาตัวเล็กของตัว
เหรอ
แบตหมดเหรอ
มันไม่หมดดับเฉยๆอะ นี่ครับโอ้ย
ของพี่สองของพี่
ไส้เดือนซิ่งไส้เดือนซิ่งไส้เดือนซิ่งตะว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 ิ่งแล้วเราออกกันออก
โอ้ย
โอ้ยไส้ใหญ่ไส้ใหญ่จ้ะใช่ไส้เดือนซิ่งไส้เดือนซิ่งครับ เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรวมกันหน่อยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวแป๊บครับ ยังไม่หมดแรง
ชื่อโอ้โหฝูงเข้าฝูงเข้า
แรงดี
ครับแพป้าอาดนะครับผมแพป้าอาดครับโอ้โหไตไม่ธรรมดา
ว้า ว
ไม่ธรรมดา
มาทีหลัง
จำไม่ได้แล้วทีนี้จำกันเละเทะแล้วจำกันไม่ถูกกันเนี่ย ของใครก็เขียนชื่อไว้ตรงเกตนะครับ
เลย
พัตเตอร์มาแฟ
แป๊บเดียวเองหายไปเลยเนี่ย
น้องไอ้ขี้แบบบ้าป่ะไม่ใช่
โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย
แตกเลย
เอาเลยพี่เอาไปเลย
เรียบร้อย ไอ้ยักษ์เหรอไอ้ยักษ์ ไอ้หมอมันไซส์ดีว่ะช่วงเนี้ยนะ ดู
ห้องน้ำที่เยอะมากห้องน้ำ
ไซส์ดิโอ้ยใช้ได้อยู่เลยว่ะ
โลกว่า คือไม่ทำ
ตูนเยอะเลย
คือจ่ายไปเลย
ฮะ
จ่ายเลย
ครีมดิครีมไม่มีอ่ะ
นี่ป่ะมึงคีบอก
มีผมมีครีม
มีครีมน้ำอยู่เยอะ แต่ละอันมันเป็นว่าเป็นไงเป็นไม่ดี เป็นกำ
ครับ
มีนู่นใช่ไหม
เออจะทำใหญ่
เมื่อความเห็นไม่ตรงกันนะครับการพนันจึงเกิดขึ้น ศักดิ์ศรีก็คือการโดดน้ำตีลังกาม้วนหน้านะ ฮะมีไต่ทำนะไต่ทำนะครับแล้วก็พี่ซิ่งนะครับผมแล้วก็มีผมเองนี่เดี๋ยวไปดูกันว่ากิโลตัวใหญ่สุดนะวัดกันไป อีกทีไปอีกตัวนึงนี่
เฮ้ยเอาไปตัวเดียว
หมดเลยเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปนู่นเลย
วิ่งหมดเลย
วิ่งก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่มีต่างหากอยู่แล้ว
เอออย่างหมดเลย นี่นะครับกี่ตัว 5ตัว
กี่ตัววะ 5ตัวก็5ขึ้นเลย
ไม่ถึงอ่ะมันมีตัวเล็กอยู่
5ตัว4โล
4 โลเลยเหรอ
เออ
หาชิบหายตัวนั้นแม่งกินโลเองวะ
4โล 1ห่างไกลสุดนะคนเดียวพอนะ
อันนี้ตัวใหญ่นะ
เอาตัวใหญ่ตัวนะตัวใหญ่ตัวเดียว
ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดนะโล3โล4โล5นะ
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อันนี้ test ก่อน test
เอาละวะ
เอาละเว้ย
ชิบหาย
เอาละเว้ย
แม่งไม่ถึงโลได้ไงวะ ข้าวขีดเลย
9ขีดเนี่ย ชิบหายแล้วนี่โลเดะ
โลเว้ย
โลเดะโลเดะ
ใหญ่อะ
อันไหนตัวพนัน
เนี่ย
ตัวพนันเราใช่ไหมมาตัวพนันเรา
ว่าโล 3อ่ะ
ตัวพนันเรา
โล 2โล3นี่แหละ
เฮ้ย
ยางมือ
ไอ้โลสี่ไง โลสี่
ไปโดนน้ำเลยโดนน้ำเลย
โอ้โห
อย่าเลยโดดคู่นะ เอาครับ นี่นะครับพี่ซิ่งครับผมเป็นผู้ชนะในวันนี้ไปไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวผมกับพี่ทำโดดน้ำกันครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำได้เลยครับก็ทำตามสัญญานะ
อ่ะ
พนันแพ้พี่ซิ่งนะนี่ผมผู้ชนะ
ผู้ชนะครับ
พร้อมนะครับ
ยิ้มหน้าบานเลย
เอ้ยไปก่อนแล้วคนแรก โอ้โหไป zaiew โอ้โห น้ำเย็นปะ
รู้สึกเป็นไงโอ้รู้สึกปลาได้อีกครึ่งวัน
แดดมันร้อนแดดมันร้อน
<laughs> เฮ้ยเนี่ยตก
มันนึกว่าแมวไอ้สัตว์เธอ ถ้าสัก5-6 โลเอาไหม
เอาอยู่
เอาอยู่
มันก็สบายดีตรงนี้ปลาเหยื่อเต็มเลยนี่
ใช่
ใช่ปลาเยี่ยมเยอะ
แต่มันจะกินปลาปลอมเหรอ ปลาจริงกันเลยอะ
ไม่เคยกินมัน
นี่ปลาแดงเห็นไหมปลาแดง
ตรงหมอนอยู่ตรงหมอน
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงตัวเล็กตัวเล็ก เล็กเล็กจัดเลยเอาไม่เข้า
ก็ถ้ามึงใช้ตองก้า
เฮ้ยยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ถ้ามึงใช้ตองก้ามันก็เป็นตัวใหญ่แล้ว
อยู่เลยเนี่ยดูดิ
เออรีบๆไปตีรีบๆกอไปเถอะ
เราไม่เข้าอ่ะ
ปั๊มเรียบร้อย เรียบร้อย
ตัวเล็กเลยออกให้
ไล่ให้อุ้ยโดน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 เฉย ไง
โอ้โดนข้างแพงจริง
นี่
ไอ้จิ๋วอะยก
พี่ซิ่ง โชว์ให้ดูหน่อยดิพี่ซิ่งดูเหยื่อดิดูเหยื่อหน่อยเหยื่ออะไรพี่
ว่า
เช็ดเค
ใหญ่โดนหมด
ปากจะฉีกแล้วเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะเรียบร้อยครับโอเค
ใส่ทานปล่อยไป
ว้าว